สวัสดีครับผม ปัจจุบันนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมีปัญหานะครับก็คือการที่มีสารเคมีเข้าไปเจือปน ในระยะยาวๆเนี่ยสารเคมีเหล่านี้ทำให้เกิดโรคร้ายแรงขึ้นกับมนุษย์เรานะครับอาทิเช่นพวกโรคมะเร็งและโรคอื่นๆที่จะตามมานะครับผม ตอนนี้หลายๆคนกำลังมองหาสินค้าที่เราเรียกว่า Green Product หรือสินค้าที่ไม่เป็นอันตรายต่อโลกและก็ต่อสุขภาพของพวกเราด้วย โดยเฉพาะการหาสินค้าที่ทำจากสมุนไพรและก็ธรรมชาติแท้ๆนะครับ ซึ่งสมุนไพรหมอจุฬาโดยเฉพาะยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้นะครับผม สำหรับประวัติของยาสีฟันสมุนไพรหมอจุฬาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็เริ่มโดยคุณพ่อของผมเองนะครับ ก็คือคุณพงศักดิ์เรืองชัยศิวเวชนะครับ ท่านเป็นแพทย์แผนโบราณนะครับ โดย ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย เพราะท่านศึกษาทางด้านแพทย์แผนโบราณมานานมากๆแล้วนะครับผม เริ่มตั้งแต่ท่านได้เปิดโรงเราเรียกว่าสถาบันพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ที่นั่นก็จะมีการ รักษาโดยวิธีโบราณนะที่เช่น วิธีประคบร้อนประคบเย็น แล้วก็ท่านได้ คิดค้นนะครับในสูตรยาต่างๆนะครับหนึ่งในสูตรยาที่ท่านคิดค้นก็คือยาสมุนไพรนะครับผมโดยเริ่มแรกเนี่ยตอนที่ท่านคิดค้นแรกๆเนี่ยก็ใช้กันในหมู่ญาติพี่น้องชาวบ้านข้างเคียงแต่ต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงนะครับชื่อเสียงค่อนข้างกระจรกระจายไปในเขตต่างๆ ก็เลยได้มีการพัฒนารูปแบบต่างๆ ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม อาทิเช่นตัวยาสีฟันเนี่ยแต่เดิมเราผลิตเป็นแบบที่เราเรียกว่าแบบผงนะครับผมต่อมาเนี่ยเราได้ผลิตขึ้นมาเป็นแบบหลอด แล้วก็เป็นครีมเป็นเนื้อครีมสีขาว จนถึงปัจจุบันเนี่ยได้พัฒนาจนถึงมีสูตรที่เราเรียกว่าสูตร Extra Formula หรือเรียกว่าสูตรพิเศษเข้มข้นนั่นเองนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับของยาสีฟันสมุนไพรหมอจุฬาเนี่ยนะครับผม มีคุณสมบัติที่เป็นสมุนไพรเข้มข้น 100% นะครับผมประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญอาทิเช่นการบูร เกลือ และอื่นๆ ซึ่งมีส่วนในการช่วยรักษาฟันนะครับ จริงๆแล้วยาสีฟันของเราเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นกึ่งยากึ่งยาสีฟัน โดยมีรสชาติเค็มแบบตามสมุนไพรแท้นะครับผมแต่ว่าจะมีฟองแล้วก็มีสีขาวซึ่งสะดวกสบายในการใช้นะครับผม แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือในตัวของยาสีฟันเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามีรสเป็นยามีคุณสมบัติของความเป็นยาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิเช่นท่านที่สูบบุหรี่มากๆนะครับมีคราบฟันเหลืองตรงนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนอกจากนั้นนะครับคนที่มีกลิ่นปากเองเป็นลำนาดเหงือกบวมและมีปัญหาเกี่ยวกับฟันนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่ายาสีฟันเราจะช่วยได้ในหลายๆอย่างมากๆนะครับผม สำหรับช่องทางการโฆษณาของเรานะครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาเนี่ยเรามีการโฆษณาในหลายๆสื่อเช่นวิทยุนะครับโดยเราลงทั้งวิทยุ AM FM วิทยุชุมชนต่างๆนะครับกระจายทั่วนะครับผมแล้วก็ในการโฆษณาทางทีวีเนี่ยเราเน้นการโฆษณาทางเคเบิลทีวีนะครับอันนี้เป็นสื่อหลักๆของพวกเรานะครับผมสำหรับในช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับปัจจุบันมีการจัดจำหน่ายในทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับโดยท่านสามารถหาเลือกซื้อได้อาทิเช่นร้านสะดวกซื้อนะครับร้านค้าปลีกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ และร้านอื่นๆนะครับผมร้านขายยานะครับมีเป็นหลักด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับปัจจุบันนะครับยาสีฟันของเรายังจำหน่ายในประเทศลาวและพม่าด้วยโดยอย่างทั้งลาวเนี่ยนะครับถ้าท่านไปที่เวียงจันทร์หรือปากเซเนี่ยท่านจะพบสินค้าของเราวางอยู่โดยทั่วไปนะครับปัจจุบันในประเทศพม่าเองเนี่ยที่ย่างกุ้งและที่มันดาเลย์แล้วครับเราก็ได้วางเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาของเรานะครับได้ผ่านการวิจัยในห้องแลบนะครับแล้วก็ผ่านการทดลองมาหลายๆครั้งนะครับจนได้เป็น ยาสีฟันที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับทุกๆท่านนะครับโดยโรงงานที่ผลิตของเราเนี่ยนะครับก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ISO นะครับแล้วก็ตัวยาสีฟันเราทางองค์การอาหารและยาหรือที่เราเรียกกันว่าอย.ก็ให้การรับรองโดยเช่นกันนะครับและล่าสุดนะครับเราก็ได้รับรางวัลของสินค้าท้องถิ่น product จากลพบุรีดีเด่นหรือเราเรียกกันว่าสินค้า OTOP เนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นจากคุณสมบัติหลายๆอย่างเนี่ยนะครับทำให้ทันตแพทย์หลายๆท่านเนี่ยแนะนำสินค้าเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญนะครับในการดูแลฟันของท่านนะครับผม จากการที่เราได้เห็นว่าผู้ที่ไม่ต้องการจะใช้สารเคมีผู้ที่ต้องการใช้สินค้าจากธรรมชาติสมุนไพรนะครับสุดท้ายผมก็จะขอแนะนำให้ใช้ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาของเรานะครับ
ยาสีฟันสมุนไพรหมอจุฬา มีจุดเด่นคือ ทำขึ้นจากสมุนไพรแท้ 100% ประกอบไปด้วยสมุนไพรและเครื่องยาหลัก 5 ชนิดคือ เกลือ ช่วยดูแลรักษาเหงือกและลดกลิ่นปาก พิมเสน ช่วยรักษาแผลในปากและมีกลิ่นหอม การบูร ช่วยระงับเชื้อที่เกิดขึ้นในช่องปาก ส่วนกานพลู ช่วยรักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน สะระแหน่ ช่วยบรรเทาอาการปวดฟันและมีกลิ่นหอม